หนึ่งกอสลัดครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเกือบเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กอสลัดครับ
มีใครเป็นพวกเราไฟต์นี้
คู่เอกนักมวยเพชรน้ำหนึ่งนะ
ดอกไม้ป่าแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ดุดันครับ
วันนี้เรามาเจอพีระพัฒน์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขาไหมยัง
ครับผม เคยศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ฝีมือครับแข้งหนักครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ชกไปเรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์แล้วก่อนเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขเอาใช่ไหม
ครับผม
ล่าสุดก็ต่อยไปที่
ที่เนี่ย
ที่รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ เข็มเพชรครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนนไป
ครับผม
ใช่ป่ะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองนี้เลยต้องมาต่อยร้อยยี่สิบแปด
ครับ
แล้วเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักยัง
ก็มาเกินครับ
มาเกินประมาณ
ปอนปอน
ตอนหนึ่งก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ทำไมวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบแปด
ก็เพิ่งรู้ตัวไม่กี่วัน
รู้ตัวกี่วัน
สองวันครับ
สองวันก็เลยมาเลยแต่เรามีรายการอยู่ยัง
ก็มีช่วงวันที่สอง
ถอยออกก็เลยขยับมาเลยแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะนี่ก็เกินอยู่ประมาณ
ครับ ครับ ปอน
ตอนหนึ่งก็มาวิ่งเอา
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อย
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสี่กิโลครับ
สี่โลได้เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ก็ประมาณหนึ่งร้อยครับ
ร้อยหนึ่งได้เด้อเราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชุมพรแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับก็เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่องทูนะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับครับผม
ไปวัดนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมธีรพัฒน์มาเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
หายไปกี่เดือน
ประมาณห้าเดือนครับ
โอ้โหไปทำอะไรห้าเดือนเนี่ย
ก็พักผ่อนร่างกาย
พักผ่อนร่างกายรักษาสุขภาพจิตใจตอนนี้ความมั่นใจมีเต็มร้อยแน่นอน
เต็มร้อยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับ
โอ้โหเคยชกเป็นร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก
ครับ
ไม่เป็นไรกลับมาเดี๋ยวค่อยๆทำร่างกายไปนะ
ครับ ครับ
ก็ยังซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีไหม
ไม่ครับ
เราได้ไปซ้อมอยู่ที่
เอ่อจากที่อุบลครับ
จากที่กบลครูบางครูซ้อมพอมีนะ
มีครับ
เยอะ
ครับ
รู้ตัวกี่วันเลยซ้อมมัน
ก็รู้ตัวสามสี่วันครับ
ก็ได้อยู่นะ
ครับ
คือเอ่อเราเป็นพื้นเพเป็นมวยยังไงอะ
ก็ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องเสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็เสริมหมัดเสริมศอกครับ
เช้าเมื่อกี้ยืนถ่ายรูปเราเสียเปรียบรูปร่างเขาอีกแล้วนะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบเก้าหกสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ล่าสุดเราชกไว้ว่ากับใครวันนั้นจำได้ไหมเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
ชกกับพี่เสาโทครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองคนนี้กระโดดข้ามมาร้อยยี่สิบแปดเลย
ครับ
ใหญ่ชนใหญ่แล้ววันนี้
ครับผม
คิดว่าร่างกายเราต้านไหวไหมวันนี้ห้ายก
ไหวครับ
เขาก็เพิ่งรู้ตัวนะ
ครับผม
น่าจะร่างกายน่าจะพอๆกันนะ
ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะคู่เอกนะวันนี้ครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลนะครับ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นแรงใจผมด้วยนะครับ วันนี้ผมสู้เต็มที่ชนะแน่นอนครับ
อ่านี่ร่างกายดูครับปึ๊กไหม